บยส35
แนวชายแดนมาเส้นทางเขาหัวโล้นประมาณ 3-4 นาย หน่วยจึงได้จัดชุดปฏิบัติการจำนวน 2 ชุดเพื่อทำการสกัดกั้น และเมื่อเวลา 03:00 ได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยจำนวน 3 นาย
จะตรวจสอบได้ว่า
เราต้อง
เขาโทรหาใครบ้าง
ต้อง
ลองหาคำตอบมาดู
ออกแผนแล้วก็ ว่า ที่มาที่ไป
ให้ใครตรวจสอบ มือนะครับ หลวง
นี่เป็นหัวหน้าชุด
ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอย่างนี้แหละมันทยอย กันนะ1 2เหมือนกันเลยยาจากที่เดียวกัน เพราะตรงนี้มัน
เป็นยา 1 2
ยา
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
อันนี้เป็นไขอย่างดีกันน้ำกันอะไรได้อันนี้เป็นยาของกลุ่มว้า
ยานี่ว้าใช่ไหมนี่คือกลุ่มว้า
ซีนมาอย่างนี้เป็นกระดาษ
เป็นยา 1 2
ยา
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
อันนี้เป็นไขอย่างดีกันน้ำกันอะไรได้อันนี้เป็นยาของกลุ่มว้า
ยานี่ว้าใช่ไหมนี่คือกลุ่มว้า
ซีนมาอย่างนี้เป็นกระดาษ